เรามาชมกันที่ตัวล้อ TC105x ขอบ 18 นิ้วกว้าง 8.5 ออฟ 35 นะครับ ตัวนี้เป็นสเปค 5 รู 113 นะครับ สามารถใส่ได้กับ 5 รู 112 และ 5 รู 114 นะครับ เช่นรถเบนซ์ใส่ได้เลยนะครับ ซีล็อกโคนะครับ แล้วก็ BM ไม่ได้นะครับ BM ที่เป็น 5 รู 112 เนี่ยใส่ได้ แต่ถ้าเป็น 5 รู 120 ใส่ไม่ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญใส่ได้กับรถ Civic ทุกรุ่นนะครับ Accord Camry อะไรพวกนี้ใส่ได้หมดนะครับ ที่เป็น 5 รู 112 และ 5 รู 114 ใส่ได้หมดนะครับ แต่ 5 รู 100 ใส่ไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นสี Hyper Black นะครับ สวยจัดๆเลยนะครับ กับตัวสี Hyper Black ที่เป็นโทนไม่เข้มมากนะครับ ราคานะครับตอนนี้นะ ราคายังไม่ขึ้นนะครับ อยู่ที่ 17,500 บาทนะครับ กับล้อเบา Flow Forming ในราคาที่จับต้องได้นะครับ แล้วก็สเกลเดียวกับ ล้อเทียบแท้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับ ว่าปั๊มตรงไหนบ้าง สิ่งแรกที่ปั๊มนะครับ คือตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ สเกลเดียวกับแท้เลยนะครับ ในส่วนของจุดที่เขาปั๊มนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ทุกอย่างแทบจะเหมือนกับ 15 และ 17 นะครับ นี่ 15 17 แล้วก็ 15 นะครับ ตัวความลึกตรงนี้อยู่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ลึกเลยนะครับ ค่อนข้างลึกนะครับ สวยจัดเลยนะครับ ก้านก็ยังคงอยู่ด้านในขอบล้อนะครับ ขอบล้อจะเป็นสเต็ป2ชั้นเช่นกันนะครับ ชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 นะครับ ก้านอยู่ด้านในมีระยะหลบเบรกเยอะอยู่นะครับ สีจะ อ่อนหน่อยนะครับ จะไม่เข้มเท่า 17 นะครับ สีจะแบบ เหลือบๆอ่อนๆ ไม่ได้เข้มมากนะครับ ก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ พวก Civic FD ก็ใส่ได้นะครับ ใส่เป็นยาง 225 40 ก็ใส่ได้นะครับ ขอบ 18 FD ใส่ได้นะครับ FC FK FB Boy เนี่ยใส่ได้หมดนะครับ กับราคา 17,500 บาทที่ได้เป็นล้อเบา Flow Forming นะครับ ย้ำว่าเป็นล้อเบา Flow Forming นะครับ โอเค ก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ กับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ มีให้เลือก 3 สเกลนะครับ 15 17 18 นะครับ โทนสีก็ตามที่เห็นเลยนะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับผมที่ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ 094 540 9999 สวัสดีครับ มีหน้าร้านชัดเจนนะครับ ลูกค้าที่สั่งออนไลน์ เรามีบริการจัดส่งให้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ นครทรัพย์ยางยนต์ฝากร้านด้วยนะครับ